ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในช่วงนี้อาตมา ก็ได้บรรยายธรรมะในหัวข้อของตัณหาอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นะ ซึ่งญาติโยมก็คงจะได้ติดตามรับฟังไปแล้วในวันก่อนๆก็หลายเรื่องนะ ที่ พระองค์ทรงแสดงโทษของตัณหาเนี่ยไม่ทราบว่าญาติโยมฟังแล้วเป็นอย่างไรโยม มองเห็นโทษของตัณหาหรือยัง อันนี้วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะอาตมาเลือกเอา กามสูตรโยมว่าด้วย กามตัณหาเป็นเพื่อนท่องเที่ยวไปนาน อยู่ใน ขุททกนิกายอิติวุตกะเล่มหนึ่งภาคสี่ก็คือเล่มที่สี่สิบห้านะ จึงอยู่พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วพระสูตรนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสแล้วเพราะเหตุนั้น ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราไม่พิจารณาเห็นแม้สังโยชน์อันหนึ่งอย่างอื่น ซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ผู้ประกอบแล้วแล่นไปท่องเที่ยวไปสิ้นกาลนานเหมือนสังโยชน์ คือตัณหานี้เลยดูก่อนภิกษุทั้งหลายสัตว์ ทั้งหลายผู้ประกอบด้วยสังโยชน์ คือตัณหาสังโยชน์แปลว่าเครื่องผูกสัตว์นะโยมนะ เครื่องผูกสัตว์ให้อยู่ในวัฏสงสาร ถ้ามองในปัจจุบันนี้ก็คือว่าเครื่อง เครื่องผูกกิเลสให้อยู่กับอารมณ์นะ คือตัณหาย่อมแล่นไปท่องเที่ยวไปสิ้นกาลนานพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเนื้อความนี้แล้วในพระสูตรนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคาถาประพันธ์ดังนี้ว่า บุรุษผู้มีตัณหาเป็นเพื่อนท่องเที่ยว ไปสิ้นกาลนาน ย่อมไม่ก้าวล่วง สงสารอันมีความเป็นอย่างนี้และความเป็นอย่างอื่นไปได้นะอย่างนี้คือชาตินี้อย่างอื่นนี่คือชาติต่อไปโยม ภิกษุรู้ตัณหาซึ่งเป็นแดนเกิดแห่งทุกข์นะก็คือการเกิดทุกข์ก็คือขันธ์ห้านั่นเองนี้โดยความเป็นโทษแล้ว เป็นผู้ปราศจากตัณหาไม่ถือมั่นมีสติพึงเว้นรอบโยมนะ เนื้อความแม้นี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วเพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วฉะนี้แล จบนะโยมใน พระบาลีทีนี้ข้อความในอรรถกถาก็น่าฟังโยมอาตมาจะอ่าน ข้อความในอรรถกถาที่ท่านขยายพระบาลีพุทธพจน์ที่ญาติโยมได้ฟัง ไปสักครู่นี้นะ ในกามสูตรที่ห้าพึงทราบวินิจฉัยดังต่อไปนี้ ชื่อว่าสังโยชน์เพราะอาจว่าผูกมัดบุคคลผู้มีสังโยชน์ไว้ด้วยกรรมและวิบากอันเป็นทุกข์ หรือ ด้วยลำดับของภพในภพกำเนิดคติวิญญาณฐีติและสัตวาสนั่นคือภพสามกำเนิดสี่คติห้าวิญญาณฐีติเจ็ดสัตวาสเก้าโยม ก็คือผูกสัตว์ไว้ให้ติดต่อกันเนี่ยแต่ละคนแต่ละตนแต่ละขันธ์เนี่ย ชื่อว่าตัณหาเพราะอาจว่าเป็นที่มาของความอยากเอาโยมเนี่ยความอยากเห็นรูปสวยอยากฟังเสียงเพราะอยาก ดมกลิ่นหอมอยากรู้รสอร่อยอยากจับต้องสัมผัสอันอ่อนนุ่มพวกนี้นะอยากได้ลาภยศสรรเสริญ อยากในรูปฌานอรูปฌานเนี่ย เรียกว่า อ่า เป็นที่มาของความอยากชื่อว่าตัณหาเพราะอาจว่าทำให้สะดุ้งหรือหวาดเสียว คนที่มีตัณหามากก็สะดุ้งมาก หวาดเสียวมากนะโยมนะ บทว่าสังยุตตาได้แก่ผูกมัดในอภินิเวสวัตถุคือวัตถุเครื่องยึดมั่นนะโยม คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ หรือว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มองโดยสมมุติบัญญัติ ก็คือตาหู จมูกแขนขาหน้าตาผมขนเล็บฟันหนังปัจจัยสี่ บริวารภรรยาสามีเป็นต้นเนี่ย เป็นวัตถุเครื่องยึดมั่นทั้งนั้นนะ มีจักษุเป็นต้นเนี่ย บทที่เหลือมีในดังกล่าวแล้ว นั่นแหละก็คือว่าที่อธิบายไว้ ในพระบาลีนะโยมนะข้อความจะง่ายท่านจะไม่อธิบาย อันหนึ่งในที่นี้แม้อวิชชาก็เป็นสังโยชน์และตัณหา เป็นนิวรณ์ยังมีอยู่โดยแท้ ถึงดังนั้นตัณหาย่อมผูกมัดสัตว์ ด้วยภพอันมีโทษ ที่ถูกอวิชชาปกปิดไว้ เพราะเหตุนั้นเพื่อแสดงความแตกต่างกันนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสอวิชชาไว้ในสูตรก่อนที่โยมฟังไปเมื่อวานนะ โดยความเป็นนิวรณ์ นะแสดงอวิชชาว่านิวรณ์เป็นเครื่องกั้น แต่แสดงตัณหาว่าเป็นสังโยชน์คือเครื่องผูกโยม และตัณหา และตรัสตัณหาไว้ในสูตรนี้โดยความเป็นสังโยชน์นะคือ เครื่องผูก ทั้งนี้เพื่อให้เห็นความเป็นใหญ่ของนิวรณ์และสังโยชน์ นิวรณ์แปลว่าเครื่องกั้นสังโยชน์แปลว่าเครื่องผูก เหมือนอย่างว่าอวิชชาเป็นใหญ่และเป็นประธานในธรรมเศร้าหมองทั้งหลายกิเลสทั้งหลายเนี่ยจะมีอวิชชาเป็นมูลโยม มีความไม่รู้เป็นมูลกิเลสจึงเกิดนะ โดยความเป็นนิวรณ์ฉันใด ตัณหาก็เป็นใหญ่เป็นประธานของธรรมเศร้าหมองเหล่านั้นโดยความเป็นสังโยชน์ฉันนั้น ทุกครั้งที่สังโยชน์เกิดจะต้องมีตัณหาเกิดร่วมด้วยนะโยม หรือว่าทุกครั้งที่ ทุกครั้งที่นิวรณ์เกิดก็จะต้องมีอวิชชาเกิดร่วมด้วยเพราะว่าอวิชชาจะเป็นหัวหน้าของนิวรณ์ ตัณหาก็จะเป็นหัวหน้าของสังโยชน์นะ เพราะเหตุนั้นเพื่อแสดงความเป็นใหญ่ของธรรมเศร้าหมองเหล่านั้น จึงตรัสธรรมเหล่านี้อย่างนี้ในสูตรที่สอง ในสูตรแรกคืออวิชชาสูตรในสูตรที่สองนี้คือตัณหาสูตรโยม อีกอย่างหนึ่งด้วยความต่างกันตรัสอวิชชาว่าเป็นนิวรณ์เพราะห้ามนิพพานสุข ตรัสตัณหาว่าเป็นสังโยชน์เพราะผูกมัดสัตว์ไว้ในสังสารทุกข์ อวิชชาไม่รู้ห้ามนิพพานสุขนะ ตัณหาผูกมัดสัตว์ไว้ในสังสารทุกข์คือการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร สูตรทั้งสองตรัสไว้เป็นสองส่วนโดยทำอันตรายแก่การ เห็นการบรรลุหรือโดยเป็นข้าศึกของวิชาและจรณะ วิชาความรู้แจ้งโยมจรณะก็คือข้อปฏิบัติ อืมคือว่าอวิชชาและตัณหาเนี่ยเป็นข้าศึกไม่ให้วิชาเกิด ไม่ให้จรณะเกิดนะ อวิชชาเป็นข้าศึกโดยตรงของวิชานะโมหะเป็น ข้าศึกโดยตรงกับปัญญา ทำอันตราย ทำอันตรายอย่างยอดเยี่ยมแก่การเห็นพระนิพพาน อวิชชาเนี่ยโยมนะ ทำอันตรายการเห็น พระนิพพานนะและ การเห็นที่ไม่วิปริต ตัณหาเป็นข้าศึกโดยตรงของ จรณธรรม ทำอันตรายแก่การบรรลุคือการ ปฏิบัติชอบด้วยประการฉะนี้ บุคคลนี้ถูกอวิชชาหุ้มห่อทำให้มืดพัวพันด้วยตัณหา โดยประการทั้งปวง ไม่ ไม่ฟังไม่ฟังหรือไม่พึงเดี๋ยวอ่านไว้ก่อนนะโยมนะฟังไปก่อน มีกิเลสหนา ผูกมัดดุจคนบอด ย่อมไม่ก้าวล่วง ย่อมไม่ก้าวล่วงมหากันดาร สงสารกันดารไปได้เลย อืม น่าจะเป็น ว่าไม่พ้นนะโยมไม่พ้น อ่า ไม่พ้นหรือไม่พึงนะโยมนะ ตรงนี้คือว่า อ่าก็พยัญชนะอาจจะตกไปเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรโยมคิดเสียว่าบุคคลที่มี ตัณหาพัวพันอยู่เนี่ยเป็นผู้ที่ ยังมีกิเลสอยู่ไม่พ้นจากกิเลสก็ย่อม ไม่สามารถที่จะก้าวล่วงสงสารคือกันดารได้เลย อันนี้ จึงอยู่บุคคลที่มีอวิชชาย่อมเสื่อมประโยชน์ เพราะ ความเป็นคนโง่อืม และทำความพินาศให้แก่ตน ผู้ไม่เสพสิ่งไม่เป็นสัปปายะ คือไม่รู้อะไรสัปปายะแก่ กรรมฐานแก่การดำเนินชีวิตก็ไม่รู้คือมีแต่ความโง่นะคล้ายๆกับ คนบ้าโยมตากแดดบ้างเดินไปไหนไม่รู้เรื่องบ้างอันนั้นคือโมหะโยม ไม่รู้อะไรควรอะไรไม่ควรนะ ทำดุจคนไม่ฉลาดเดือดร้อน ดุจคนไม่รู้เพื่อจะทำในสิ่งที่ ดุจคนไม่รู้เพื่อจะทำในสิ่งไม่เป็นสัปปายะ ก็คือโมหะที่ไม่รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนี่แหละโยม ตรงนี้ ขอบเขตของอวิชชาเป็นอดีตยาวนานเพราะสัมโมหะมีกำลังแรง ขอบเขตของตัณหา มีอนาคตยาวนานเพราะความปรารถนามีกำลังแรงโอ้โหโยมตรงนี้ก็หมายความว่า อดีตการที่อวิชชาเนี่ยเกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็หาเบื้องต้นไม่ได้นะ ส่วน อนาคตจะไปจบเมื่อไหร่ก็คืออานุภาพของตัณหาเพราะว่าปรารถนาในอนาคต ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ในอนาคตจนหาจุดจบไม่ได้หาที่สุดไม่ได้หรืออดีตที่เคย เวียนว่ายตายเกิดมา ก็หาเบื้องต้นไม่ได้ก็เป็นการอธิบายขอบเขตของอวิชชาที่ปกปิดให้เกิดมาแล้วในอดีต อนาคต ตัณหาก็จะ ผูกไว้ให้เกิดในอนาคตนะนะสมจริง ดังจริงดังนั้นคนพาลมากด้วยสัมโมหะ คือถึงพร้อมด้วยความหลงนะโยม ย่อมเศร้าโศกถึงอดีต ควรแนะนำคนพาลผู้มากด้วยสัมโมหะนั้น ให้เข้าใจถึง สงสาร อันมีความเป็นอย่างนี้และความเป็นอย่างอื่นไปได้โอ้โหโยม ภิกษุรู้ตัณหาซึ่ง อ่าตัวนี้ขออภัยนะอันนี้อาตมา ขออภัยนิดหนึ่งนะพอดีไปอ่านซ้ำในบทพระบาลี อาตมาขออ่านตัวนี้ ทวนกันแล้วกัน คนพาลมักด้วยสัมโมหะย่อมเศร้าโศกถึงอดีตควรแนะนำคนพาลผู้มากด้วยสัมโมหะนั้นคือถึงพร้อมด้วยความหลงนะโยมสัมโมหะเนี่ย ให้เข้าใจถึงปฏิจจสมุปบาททั้งหมด เป็นต้นว่าอวิชชาปัจจยาสังขารา สังขารทั้งหลายมีอวิชชาเป็นปัจจัยดังนี้เป็นต้น โยมตรงนี้ไม่ทราบว่าโยมจะ ฟังเข้าใจหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็โยมฟังไปก่อนนะโยมนะ นะบางทีอาจไม่เข้าใจทั้งหมดก็ไม่เป็นไรโยม การนึกถึงสูตรที่อาตมาเคยพูดเคยนำเรื่องของปฏิจจสมุปบาทมาอ่านให้ฟังในตอนก่อนโน้นนะนะ อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณโยมคือควรจะแนะนำคนพาลให้รู้เพราะว่าคนพาล ที่ถึงพร้อมด้วยความหลงเนี่ยไม่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องของปฏิจจสมุปบาทเนี่ยก็คือพวกเรานี่แหละโยมที่เป็นคนพาล นะเป็นผู้ที่หลงพร้อมเนี่ยเพราะไม่ได้ฟังเรื่องของปฏิจจสมุปบาท ก็ควรที่จะอธิบาย เรื่อง ปฏิจจสมุปบาทให้ฟังนะคนพาลมักไปด้วยความปรารถนาย่อมบ่นถึงอนาคต ควรแนะนำคนพาลผู้มาก ด้วยความปรารถนานั้น ให้เข้าใจปฏิจจสมุปบาททั้งหมดว่าตัณหาปัจจยา อุปาทานังคืออุปาทานมีตัณหาเป็นปัจจัย ถ้าใครติดในอดีต ให้แสดงถึงอวิชชาเป็นปัจจัย ถ้าใครติดอนาคตให้แสดงถึงตัณหาเป็นปัจจัยนะโยมอืมตรงนี้ หรือว่าด้วยบทนี้นั่นเองทรงแสดงถึงมูลเหตุของปฏิจจสมุปบาทนั้นตามลำดับ ด้วยการเกี่ยวโยงกันจากส่วนเบื้องต้นถึงส่วนเบื้องปลายด้วยประการฉะนี้ โอ้โยม ฟังไปก่อนเนาะ ในคาถาทั้งหลาย พึงทราบเนื้อความดังต่อไปนี้ บทว่า ตัณหาทุติโยคือ เป็นเพื่อนกับตัณหา จึงอยู่ตัณหาย่อม ทำสัตว์ผู้ถูกความระหายครอบงำ ถูกทุกข์ ที่ไม่สนองคุณ ครอบงำบ้าง อันเป็นหน้าที่ของสหาย ด้วยความพอใจและชักนำดุจความสำคัญว่าน้ำในพยับแดดคือสำคัญผิดนะในที่กันดารไม่มีน้ำกระทำไม่ให้เบื่อหน่ายในภพเป็นต้นนะตัณหาเนี่ยไม่ยอมเบื่อหน่ายในภพเลยนะยินดีในภพ แล้วเวียนกลับมาเพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ตัณหาเป็นเพื่อนของคน ยินดีในการเกิด ดังนี้ถามว่าก็กิเลสเป็นต้นแม้เหล่าอื่นเป็นปัจจัยเพื่อให้เกิดภพ มิใช่หรือ กิเลสอย่างอื่นก็เป็นปัจจัยทำให้เวียนว่ายตายเกิดได้ ไม่ใช่เฉพาะตัณหา ตอบว่าข้อนั้นจริงแต่เป็นปัจจัย พิเศษไม่เหมือนตัณหาเออ ตัณหาเป็นหัวหน้าเพราะตัณหา เว้นจากกุศล อกุศล ส่วนปัจจัยพิเศษ เว้นจาก กามาวจรกุศลเป็นต้น โอ้โหตรงนี้ เป็นอย่างไรก็ ฟังไปก่อนนะโยมนะ เพื่อให้เกิดในภพ ด้วยรูปาวจรกุศลเป็นต้นเพราะฉะนั้นจึงตรัสว่า สมุทัย สัจจังก็คือว่า ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์แน่นอน คือเป็นหัวหน้า เป็นหัวหน้าของอกุศลอกุศลธรรม หรือว่าเป็นเป็นตัวเด่นว่างั้นเถอะโยมเป็นตัวเด่นเป็นตัวผูกเป็นตัวปรารถนาภพ นะตัณหาเป็นตัวปรารถนาภพส่วนอวิชชาเป็นตัวปกปิด นะไอตัวปรารถนานี่แหละ จึงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นะที่เป็นหัวหน้าอย่างชัดเจน พระองค์จึงทรงตรัสว่าสมุทัยเนี่ย คือตัณหาเนี่ยเป็นสมุทัยสมุทัยสัตว์นะ บทว่าอิทธภาวันถาภาวัง ได้แก่ความเป็นอย่างนี้และความเป็นอย่างอื่น เพราะอรรถว่าสงสารมีความเป็นอย่างนี้และความเป็นอย่างอื่นในบทความเป็นอย่างนี้คือความเป็นมนุษย์ที่ว่าในชาตินี้นะ ความเป็นอย่างอื่นคือที่อยู่ของสัตว์นอกจากความเป็นมนุษย์นั้นก็คือภพหน้านั่นเองโยม ในชาตินี้ ก็เกิดมาแล้ว ในชาติหน้าจะเกิดต่อไป ก็เพราะเหตุคือตัณหานี่แหละ หรือว่าความเป็นอย่างนี้ได้แก่อัตภาพปัจจุบันของเหล่าสัตว์นั้นๆความเป็นอย่างอื่นได้แก่อัตภาพ อนาคต ตรงนี้ขยายตรงไหนโยม โยมดู พระบาลีนะ โยมจะได้นึกออกว่าท่านขยายตรงไหนที่ว่า ความเป็นอย่างนี้ความเป็นอย่างอื่นนี่ตรงที่ว่า บุรุษผู้ มีตัณหาเป็นเพื่อนท่องเที่ยวไปสิ้นกาลนานย่อมไม่ก้าวล่วงความเป็นอย่างนี้อ๋อ ย่อมไม่ก้าวล่วงสงสารอันมีความเป็นอย่างนี้และความเป็นอย่างอื่นไปได้เนี่ย ก็คือว่า ไม่ก้าวล่วงความเป็นมนุษย์ในชาตินี้แล้วก็ความเป็นอย่างอื่นคือชาติหน้านะ คือถ้ามีตัณหาก็ก้าวล่วงไม่ได้โยม หรือว่า อัตภาพอื่น มีรูปอย่างนี้โอ้โหโยมชื่อว่าอิทธการะไม่มีรูปอย่างนี้ ชื่อว่าอัญญถาภาวะบุรุษผู้มีตัณหาเป็นเพื่อน ย่อมไม่ก้าวล่วงสงสารอันมีความเป็นอย่างนี้และความเป็นอย่างอื่นนั้น คือลำดับขันธ์ธาตุอายตนะไปได้ นะขันธ์ธาตุอายตนะก็คืออุปาทานขันธ์ห้านั่นเองที่เป็นตัวปฏิสนธิตัวเกิดนะนะ ในบทว่าเอตมาทีนะวังตวาตัณหังทุกขัสสะสัมภวังแปลว่าภิกษุรู้ตัณหา อันเป็นแดนเกิดแห่งทุกข์นี้โดยความเป็นโทษความว่าภิกษุรู้ตัณหาอันเป็นแดนเกิด คือเป็นเหตุเกิดแห่งสังแห่งวัฏทุกข์ทั้งสิ้นนี้ อธิบายว่ารู้โดยความเป็นโทษ รู้โทษคือความชั่วร้ายอันจะไม่ทำให้ก้าวล่วงสงสารตามที่กล่าวแล้วนั้นไปได้ รู้ว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดวัฏทุกข์โดยในที่กล่าวแล้ว อืมโยม ในบทว่าวีตะตันโหอนา ทาโนสโตภิกขุ ปริภเชแปลว่าภิกษุเป็นผู้ปราศจากตัณหา ไม่ถือมั่นมีสติพึงเว้นเสียความว่าภิกษุกำหนดรู้ด้วยปริญญาสามอย่างนี้เออเคยพูดให้ฟังแล้วนะญาตปริญญา ตีรณปริญญาแล้วก็ปหานปริญญานะ เจริญวิปัสสนาไปปราศจากตัณหาตามลำดับ มรรคชื่อว่าเป็นผู้ปราศจากตัณหาคือมีตัณหาพ้นไปแล้วโดยประการทั้งปวงด้วยมรรคอันเลิศ ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ถือมั่นเพราะไม่มีแม้อะไรอะไรในอุปาทานสี่คือกามุปาทานทิฏฐุปาทาน ศีลปตุปาทานแล้วก็อัตวาทุปาทานโยมตรงนี้ก็คงจะไม่ขยายนะฟังชื่อไปก่อนโยม ไม่มีอะไรอะไรแม้ในอุปาทานสี่เพราะปราศจากตัณหานั้นหรือเพราะไม่มีการยึดถืออันได้แก่ปฏิสนธิต่อไปไม่มีการสืบต่อในภพต่อไปนะ ชื่อว่าเป็นผู้มีสติเพราะทำอย่างมีสติในที่ทั้งปวงด้วยมีสติไพบูลย์เป็นผู้กำจัดกิเลสได้แล้ว พึงเว้นคือพึงประพฤติ หรือพึงออกไปจากความเป็นไปของสังขารด้วยขันธปรินิพพาน โยม ขันธปรินิพพานนั่นคือว่าอนุปาทิเสสนิพพานธาตุนั่นเองนะเหมือนกับพระพุทธเจ้าแล้วก็พระอรหันต์ทั้งหลายที่ท่าน เข้าถึงอนุปาทิเสสนิพพานแล้วจบโยมอรรถกถากามสูตรที่ห้ากุตกนิกายอิติวุตกะ โอ้โหโยมฟังท่านขยายมาเนี่ย ก็ไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรจะเข้าใจชัดเจนหรือเปล่านะ เอาละโยมวันนี้ก็คงจะ สรุปนะ ทุกขะ สมุทัยอริยสัจโยม ว่าด้วย ว่าด้วย เหตุให้เกิดทุกข์โยม อาตมาอยากจะนำข้อความใน อรรถกถาปฏิสัมภิทามรรค ที่ท่านได้ขยายอรรถะของ อริยสัจสี่ในข้อสองนี้นะคือสมุทัยอริยสัจเนี่ยมีอรรถะ สี่อย่างโยม คืออายุหนะรวบรวมทุกข์ไว้นิทานะ นำความลำบากมาให้ สังโยคะผูกสัตว์ไว้กับทุกข์ ปริโพธะ กั้นหนทางพ้นทุกข์นะโยม รวบรวมทุกข์ไว้คือว่าทำให้ขันธ์เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารรวบรวมความเกิดแก่เจ็บตาย โศกเศร้าพิไรรำพันไว้ นะตัวตัณหานี้เป็นตัวที่รวบรวมไว้ นิทานะเป็นเหตุคือว่านำความลำบากมาให้มากมายโยมความแก่ความเจ็บความตายโรคภัยต่างๆ ความหิวความกระหาย เหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานหรือว่า ร้อนบ้างหนาวบ้างหิวกระหายบ้างอุจจาระปัสสาวะพวกนี้เป็นความลำบากทั้งนั้นโยม ความลำบากเหล่านี้ มาได้อย่างไรก็เพราะว่าตัณหาเป็นผู้นำมานะ สังโยคะก็คือว่าผูกสัตว์ไว้กับทุกข์ผูกสัตว์ไว้กับความเกิดในวัฏฏะ ผูกสัตว์ไว้กับความแก่ความเจ็บความตายความเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะชื่อว่าสังโยคะโยมปริโพธะ กั้นหนทางพ้นทุกข์ นะดังที่ท่านตรัสว่าโลโภธัมมานังปริปันโถเนี่ย ความโลภเป็นอันตรายแก่ธรรมทั้งปวงนะกุศลธรรมทั้งปวงเนี่ยถ้าถูกตัณหากั้นแล้วเนี่ย ก็เกิดไม่ได้โยมดังนั้น ตัณหาจึงเป็นปริโพธะ เป็นเครื่องกั้นทางพ้นทุกข์คือไม่ให้อริยมรรคเกิดโยม ไม่ให้อริยมรรคเกิด ตรงนี้เป็นข้อความที่ อรรถกถาจารย์ท่านได้ขยายอรรถะของ สมุทัยอริยสัจไว้เป็นการสรุปจบ การบรรยายธรรมะในหัวข้อของ สมุทัยนะโยมนะคือเหตุให้เกิดทุกข์ ก็คงจะพอสมควรแก่เวลาพอสมควรแก่เรื่องราวที่อาตมาได้นำมา คิดว่าญาติโยมก็คงจะพอเข้าใจชัดเจนว่าตัณหานั้นเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อย่างไร ให้โยมติตรองตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านะแล้วก็ให้เห็นอย่างนั้นเอาละวันนี้เวลาหมดลงแล้วโยม อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคนเทอญก็เจริญพร